สวัสดีค่ะ วันนี้ชูก็จะพามาชมบรรยากาศวัดพูสะเหลาเมืองปากเซนะคะ วัดพูสะเหลาเป็นวัดที่สามารถสังเกตเห็นได้ง่าย เพราะก่อนเข้าเมืองปากเซจะมองเห็นพระพุทธรูปสีทองเด่นอยู่บนเนินเขาค่ะ ใกล้กับสะพานมิตรภาพลาวญี่ปุ่นนะคะ เราสามารถขึ้นไปชมวิวพระอาทิตย์ตกและชมวิวเมืองปากเซได้ สามารถเดินขึ้นบันไดหรือขับรถขึ้นเขาก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นไปบนเขานะคะ ทางจะชันมากๆเลยนะคะ ถ้าขึ้นไปตรงนี้ วัดพูสะเหลาแห่งที่กำลังจะปีนขึ้นไปนี่นะคะ ถือเป็นจุดชมวิวจากมุมสูงที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของการมาเยือนจำปาสักลาวใต้ค่ะ และภายในวัดยังมีรูปพระพุทธรูปขนาดเล็กจำนวนมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะคะ ไปดูไปชมบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
ตอนลงเนี่ยชันมากๆเลยนะคะ
ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วมองลงไปชันมากๆเลยนะคะ
มองเห็นวิวชัดดีมากๆ
แต่วิวสวยมากๆเลยค่ะ มาถึงด้านบนแล้วเราเดินไปดูทางโน้นค่ะ มีหินวางเป็นชั้นๆเลยนะคะ
อันนี้ขึ้นมาด้านบนเขานะคะ
เหนื่อยเลยนะคะ แต่ยังไม่ถึงพระพุทธรูปองค์สีทอง องค์ใหญ่สีเหลืองอร่ามด้านบนค่ะ เหนื่อยเลยค่ะ เดี๋ยวลงไปเอารถขับขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าค่ะ เดินเท้าไม่ไหวค่ะ สูงชันมาก ลงมาเอารถขับไปด้านบนแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ดูบรรยากาศชมบรรยากาศเรื่อยๆกันพร้อมๆกันเลยนะคะ วัดพูสะเหลาตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้กับสะพานลาวญี่ปุ่นนะคะ เมื่อมองลงจากบนสะพานจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองเหลืองอร่ามสง่างามบนเนินเขานะคะ หรือเนินผาค่ะ ซึ่งจากจุดที่ตั้งของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองปากเซนะคะ
อ่ะสบายดี
เดินไปคุยกับน้องกันนะคะ
มาห้อยอยู่นี่ทุกมื้อเลยบ่
ดูวิธีน้องเขาร้อยพวงมาลัยนะคะ
อืม
ที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยค่ะ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ แล้วอันเท่าใดนี่ฮะ
สิบพัน
สิบพันเอาเฮ็ดให้เบิ่งแหน่งามๆมันเป็นจั่งใด ไปเอาดอกไม้มาแต่ไสตลาด
ดูวิธีน้องเขาทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ เขาจะใช้ใบตองแล้วก็หนังยางนะคะ
อ๋อใส่หนังใส่หนังยาง แล้วล่ะบ่น่ะ เอาคือเฮ็ดง่ายแท้
ดูวิธีเขาทำช่อดอกไม้ไหว้พระนะคะ เขาใช้ใบตอง แล้วก็หนังยางนะคะ
อ๋อใส่ใบตอง
บ่มีใบเตย
เออปกติเขาใส่ใบเตยแม่นบ่
โดย
อืม
บ่
เขาใส่ใบใบเตยหายากเนาะ
ใบเตยหายากยามแล้งบ่คือยามฝน
<chuckles> อ๋อดอกรักจั่งซี้ก็บ่ได้ใช้บ่ดอกรักดอกอันนั้น
บ่ได้ใส่ มีแต่ดอกดาวเรือง
อืมใช้แต่ดอกดาวเรืองบ่ได้ใส่ธูปนำบ่
บ่
นี่ทำไม
ทำดอกไม้เขาเขาบอกว่าใส่ใบตองแทนใบเตยใบเตยหายากเขาบอก
ใบเตยมันแถวลาวไม่ค่อยมี
อืมหน้าแล้งเขาบอกหน้าแล้งใบเตยไม่มี
มันต้องปลูกเลาะเลาะน้ำ
อืม
พวกใบเตย
นี่ไงน้ำโขงเยอะแยะ
เอ้าน้ำโขงก็ท่วมก็ตายหมดเลย
<chuckles> <laughs>
เนาะปลูกเลาะนี่ก็ท่วมก็ตายหมดมีต้นอะไรดอกแคไม่ใช่
เออต้นดอกหยัง
ดอกจิก
ฮะ
ดอกจิก
ดอกจิก
เอ้ากินกับน้ำพริกได้หรอได้อยู่
มัน
จิกมันนี่จิกที่บ้านเรา
มันกินได้เหรอ กินไม่ได้
ทำไมสัญญาณไม่มีนี่
หยอดตู้ค่าดอกไม้
วันนี้คนก็มาเยอะนะคะ มีทั้งคนลาวคนไทยค่ะ ขึ้นมากราบไหว้ขอพรที่วัดภูสะเหลาค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะ บริเวณโดยรอบวัดยังมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆๆๆตั้งเรียงรายอีกจำนวนมากนะคะ ถือได้ว่าเป็นจุดท่องเที่ยวแรกของเมืองปากเซที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวนะคะ ใครมาแล้วก็แวะมากราบไหว้ขอพรที่นี่ได้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะนอกจากที่วัดภูสะเหลาแห่งนี้มีพระพุทธรูปองค์เล็กๆวางเรียงรายอีกมากมายนะคะ ยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่จุดชมวิวมุมสูงเมืองปากเซส่วนหนึ่งของตำนานรักท้าวบาเจียงกับนางมะลงนะคะ ที่ตั้งของวัดภูสะเหลาแห่งนี้นะคะ แต่ก่อนเรียกว่าภูสะเหล่า นามมาเรียกเป็นภูสะเหลา ซึ่งเขาลูกนี้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานรักท้าวบาเกียงกับนางมะรงนะคะ ถ้านับองค์พระใหญ่เป็นจุดกลางจะมีภูเขาเล็กๆกันสามลูกนะคะ ฝั่งด้านหน้าองค์พระ ภูบาเจียงที่ตั้งของตัวเมืองปากเซนะคะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศรอบๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูและไปชมวิวบรรยากาศรอบฝั่งโน้นกันนะคะ ไปดูจุดชมวิวกันค่ะ นี่คือจุดชมวิวของวัดพูสะเหลานะคะ ไปชมบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมกันเลยนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าใครข้ามมาเมืองปากเซลาวใต้ เมื่อข้ามสะพานลาวญี่ปุ่นแต่มองย้อนมาดูเขาด้านหลังจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองเหลืองสง่างามบนเนินผานะคะ ซึ่งจากจุดที่ตั้งของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็จะเป็นจุดชมวิวแห่งนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองปากเซด้วยเช่นกันนะคะ พอเรามาเดินมาตรงจุดชมวิวตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นเวิ้งแม่น้ำโขงไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ สะพานลาวญี่ปุ่น พร้อมทั้งวิวทิวทัศน์ของเมืองปากเซอันเงียบสงบค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะตอนพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะ มาดูวิวบนนี้ บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยค่ะ วิวนี้บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าสวยมากๆเลยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นสะพานลาวญี่ปุ่นนะคะ เห็นไหมคะ ข้ามแม่น้ำโขงค่ะ ลมแรงมากๆเลยค่ะวันนี้ การเดินทางจากด่านช่องเม็กก็ไม่ไกลนะคะ ระยะทางประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตรค่ะ ทางขึ้นมาวัดพูสะเหลาแห่งนี้มีอยู่สองวิธีนะคะ เดินขึ้นบันไดประมาณเกือบหกร้อยขั้นค่ะ และขับรถขึ้นระยะทางอ้อมประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะ ถนนดี อ้อมขึ้นเขาถึงลานจอดรถด้านบนเลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ ทางขึ้นก็ดี วัดพูสะเหลาแห่งนี้มีตำนานรักของท้าวบ่าวเกียงกับนางมะลงนะคะ ภูผาเจียงกับภูมะลงต่างอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำโขงนะคะ ขนาบข้างขวาข้างซ้ายของเมืองปากซีแขวงจำปาสักลาวใต้ค่ะ และภายในวัดก็จะมีพระพุทธรูป อยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ วางเรียงรายกันเป็นแถวเลยนะคะ เป็นหลายๆชั้นนะคะ เยอะไปหมดเลยค่ะ ภูเขาภูทั้งสองเกี่ยวข้องกับตำนานแห่งความรักคนหนุ่มสาวผู้พลีชีพเพื่อรักแท้กลายเป็นภูเขาสองลูกคนละฟากฝั่งแม่น้ำโขงหมอบนิ่งจ้องมองดูกัน ส่งสายตาเปรียบรักข้ามโขงหากันชั่วนิรันดร์ค่ะ ดังบทผญาคำพังเพยที่ว่า คันอ้ายคิดฮอด น้องให้เหลียวเบิ่งเดือนดาวนั่นเด้อ สายตาเฮาสิจอดกันอยู่เทิงฟ้า ถ้าพี่คิดฮอดน้องให้มองเดือนและดาวนะ สายตาของเราทั้งสองจะบรรจบกันบนท้องฟ้า นี่คือตำนานคร่าวๆนะคะ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า พ่อทั้งสองฝ่ายเป็นเพื่อนกัน ฮักกันแพงกันเสี่ยวกัน ไหว้พระขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะคะไหว้พระขอพรแล้วเราก็ออกมาด้านนอกกันนะคะ จะมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่นะคะ ภูทั้งสองลูกนี้เกี่ยวข้องกับตำนานแห่งความรักของคนสองคนหนุ่มสาวผู้พลีชีพเพื่อรักแท้กลายเป็นภูเขาสองลูกคนละฟากฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ หมอบนิ่งจ้องมองดูกัน ส่งสายตาเปรียบรักข้ามโขงหากันชั่วนิรันดรนะคะ วันนี้ชุกลับที่พักก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาชมบรรยากาศที่วัดนี้ใหม่อีกนะคะ กลับที่พักก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางกลับมาวัดภูสะเหลาอีกรอบนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้ชุก็ได้เดินทางมาที่วัดภูสะเหลาอีกรอบนะคะ วัดภูสะเหลาองค์พระใหญ่จุดชมวิวมุมสูง เมืองปากเซส่วนหนึ่งของตำนานรักท้าวบาเจียงกับนางมะลงนะคะ เดี๋ยววันนี้ชูจะพาขึ้นบันไดขึ้นไปด้านบนนะคะ ถ้าไม่มืดซะก่อนจะพาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้ามืดก่อนเราก็จะลงไปเอารถ แล้วก็ขับขึ้นไปจะได้ทันเวลานะคะ ทางทางขึ้นไปวัดจะขึ้นไปได้สองทางนะคะ วิธี เดินขึ้นไปบันไดนี่นะคะ ประมาณหกร้อยขั้นนะคะ เกือบหกร้อยขั้นบันไดอะค่ะ และก็อีกทางคือขับรถขึ้นไประยะทางอ้อมประมาณ ห้ากิโลเมตรถนนดี อ้อมขึ้นเขาถึงลานจอดรถด้านบนเลยค่ะ ตอนนี้ขึ้นบันไดก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทางขึ้นไปขั้นบันไดนี้ชันมากๆเลยนะคะ ที่ตั้งของวัดภูสะเหลาแห่งนี้นะคะ แต่ก่อนเรียกว่าภูสาเล่า พอนานมาเขาก็เรียกเป็นภูสะเหลา ซึ่งเขาชันมากๆเลยค่ะ ทางขึ้นเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาถึงตรงจุดนี้ก็ยัง ยังไม่ใกล้จะถึงด้านบนภูเขานะคะ ยังมีที่ขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ไปกันต่อเลยจ้า ไปกันเลย ขึ้น ขึ้นมาถึงตรงนี้มองไปด้านหลังนะคะ ชันมากๆเลยค่ะ แต่วิวทิวทัศน์นี่ อื้อหือ บอกได้คำเดียวว่าสวยมากๆเลยค่ะ มองเห็นเมืองปากเซหมดเลยนะคะ แต่เหนื่อยสุดๆเลยนะคะ พักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ กว่าจะก้าวขาไปได้ทีละก้าวนะคะ เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ ทั้งนั่งทั้งขึ้นนะคะ ปวดขาเลยค่ะ แต่ก็ไม่ท้อนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปกันต่อค่ะ ดูเขาวิ่งลงค่ะ ลงกับขึ้นมันก็คงจะต่างกันนะคะ ลงมันก็จะไม่เหนื่อยเท่ากับขึ้นค่ะ สู้ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ ใกล้จะถึงแล้วเหนื่อยมากเลยค่ะ ลิ้นห้อยเลย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
หลังจากนั่งพักแล้วเราก็เดินทางกันต่อจ้ะ เดี๋ยวมันจะค่ำมืดซะก่อน ถามเขาตะกี้เขาบอกว่าอีกไม่ไกลนะคะ แล้วก็ทางไม่ชันเหมือนตรงที่ขึ้นมาตะกี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะไกลไหม ไปกันเลยค่ะ ใกล้จะถึงหรือยังเนาะ หูอื้อออกหมดแล้วนะคะเนี่ย เหนื่อยหอบแฮกแฮกแฮกแล้วค่ะ ถ้าเราขึ้นไปฝั่งด้านหลังขององค์พระขึ้นไปบันไดตรงนี้นะคะ ถึงหลังองค์พระภูมะลุงจะเป็นยอดแหลมเหมือนยอดพีระมิดนะคะ โดยสามารถเห็นจากเมืองไทยได้ถ้าอยู่บริเวณด้านหาดริมน้ำเขื่อนสิรินธรค่ะ คงขึ้นไปไม่สุดหรอกค่ะ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนลงไปเอารถแล้วเดิน เดินลงไปเอารถเดี๋ยวเราเอารถขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ เขาบอกว่าอีกไม่ไกลแต่เดินไม่สุดสักทีค่ะ ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วไหว้พระขอพรก่อนค่ะ ค่อยลงไป หลังจากเราเดินลงมาถึงด้านล่างแล้วก็เอารถขึ้นไปด้านบนค่ะ เกือบมืดพอดีค่ะ ไปกันเลยค่ะ วัดภูสะเหลาแห่งนี้มีตำนานนะคะ ตำนานรักท้าวบ่าเจียงกับนางมะโรงนะคะ ตำนานรักท้าวบ่าเจียงนางมะโรงนะคะ ภูบ่าเจียงกับภูมะโรง ตั้งอยู่คนละฟากฝั่งของแม่น้ำโขงนะคะ ขนาดด้านซ้ายด้านขวามองของเมืองปากเซจำปาสักลาวใต้นะ ภูทั้งสองแห่งนี้เกี่ยวข้องกับตำนานแห่งความรักคน ความรักคนหนุ่มสาวผู้พลีชีพเพื่อรักแท้ กลายเป็นภูเขาสองลูกคนละฟากฝั่งแม่น้ำโขง หมอบนิ่งจ้องหน้ามองดูกันส่งสายตาเปี่ยมรักข้ามโขงหากันชั่วนิรันดร ดังบทผญาคำพังเพยที่ว่า คันอ้ายคิดฮอดน้องให้เหลียวเบิ่งเดือนดาวนั่นเด้อ สายตาเฮาสิจอดกันอยู่เทิงฟ้า หรือถ้าพี่คิดถึงน้องให้มองเดือนและดาวนะ สายตาของเราทั้งสองจะบรรจบกันบนท้องฟ้า ตำนานกล่าวขานเรื่องเล่าถึงพ่อทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเป็นเพื่อนกันหรือเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันได้มีสัญญามั่นต่อกันที่จะให้ลูกแต่งดองกัน ท้าวบ่าเจียงเป็นหนุ่มชาวเขา ส่วนนางมะรงผู้สวยงามเป็นลูกสาวของเศรษฐี แต่ทว่าเมื่อพ่อของนางมะรงได้พบท้าวจำปาสักซึ่งเป็นชาวเมืองลูกขุนนาง ก็เปลี่ยนใจอยากจะมีลูกเขยเป็นชาวเมืองแทนชาวเขารูปชั่วตัวดำค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดังนั้น แม่ของนางพ่อของนางมะรงจึงสร้างเงื่อนไขขึ้น เพื่อปิดกั้นโอกาสของท้าวบ่าเจียง โดยเรียกค่าสินสอดเป็นเงินขันเงินห่าง ช้างม้าวัวควาย เหล้าไหไก่ต้ม ข้าทาสชายหญิง ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถกันก่อนค่ะ พ่อของนางมะลงจะเอาทั้งหมดอย่างละร้อย นางมะลงทราบเรื่องก็กลุ้มใจจนต้องไปนอนคิดหาทางออกอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งจนภายหลังกลายเป็นภูนางนอนค่ะ พุทธรูปใหญ่องค์สวยมากๆเลยนะคะ องค์สีทองตั้งขงาดสวยงามมากๆเลยค่ะ เรืองแสงเป็นสีเหลืองเลยนะคะ มันมืดแล้วนะคะ หน้าก็ไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ และท้าวบ่าเจียงชาวป่าคนจนสามารถหาได้เพียงเหล้าและไก่ต้มอย่างละร้อยเท่านั้นนะคะ ก็รวบรวมสิ่งของต่างๆเพื่อจะนำไปส่งมอบ คาดมีถึงว่าพ่อของนางมะลงได้วางแผนชั่วร้ายซ้ำหนักเข้าไปอีกค่ะ โดยได้เอาโลงศพเปล่าไปตั้งบนภูเขาลูกหนึ่ง แล้วบอกใครต่อใครว่าเป็นศพ เป็นโลงศพของนางมะลงค่ะ ที่จะที่ฆ่าตัวตายไปแล้ว ท้าวบ่าวเจียงจึงเดินทางมาพร้อมกับขบวนแห่ บ่าเจียงได้ทราบเรื่องก็เสียใจมากจึงเทเหล้าเทไก่ทิ้งจนหมด ภายหลังจึงกลายเป็นพูสะเหลาและภูกองไก่ จากนั้นท้าวบ่าเจียงก็กลั้นใจตายกลายเป็นภูบ่าเจียง ส่วนนางมะลงได้ทราบข่าวก็เสียใจตายตามไปด้วย โดยวิญญาณยังคงสิงสู่อยู่ที่ภูมะลงค่ะ นี่คือตำนานกล่าวขานเรื่องเล่าคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ มองลงไปด้านล่างวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะคะ แสงสีสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเปิดไฟนะคะ ตอนกลางคืน วิวนี้บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ คนเขาก็มาลงทางบันไดกันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปลงบันไดกับเขากันนะคะ
แล้วแต่เราสิวางได้
เดี๋ยวเรารีบลงไปเดี๋ยวมืดกว่านี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวทางลงก็จะลงง่ายกว่าขึ้นนะคะ
ว้าว
It's loud, they go crazy.
ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ